รายงานผลการปฏิบัติงาน ตามข้อตกลงในการพัฒนางาน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวเบญจวรรณสุดไทย ตำแหน่ง ครูอัตราจ้าง โรงเรียนบ้านหนองกรด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชร เขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ ประเมินผลการปฏิบัติงาน ตามข้อตกลง ว่าที่ร้อยตรีอายุวัฒน์ ทองนวม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองกรด นางอุทัยรอดพร้อม ข้าราชการบำนาญ นางพันธิพาพรหมอินทร์ ครูวิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโพสวัสดิ์ ข้อมูลผู้จัดทำ นางสาวเบญจวรรณสุดไทย ตำแหน่ง ครูอัตราจ้าง จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาวิชาคณิตศาสตร์ หลักสูตร สี่ ปี จบการศึกษา ประกาศนียบัตรวิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษา จากโรงเรียนวัดคูยาง ระดับชั้นมัธยมศึกษา จากโรงเรียนวัชรวิทยา ระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ระดับปริญญาตรี ปวิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร พนักงานสอนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีพนักงานเป็นไปตามที่คณะกรรมการข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษากำหนดดังนี้ พนักงานที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำชั้นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นักเรียนมีทั้งหมด หก คน เป็นครูเวรประจำวันพุธ ด้านการจัดการเรียนรู้ ออกแบบการเรียนรู้ ด้านการเรียนการสอน มีสิ่งอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ นำสื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการเรียนการสอน เป็นส่วนใหญ่รวมไปถึงเกมการเรียนรู้ เนื่องจากสื่อเทคโนโลยีนี้ความดึงดูด และนักเรียนสนใจเป็นอย่างมาก และส่งเสริมผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ เตรียมความพร้อมนักเรียน ด้วยการทำสมาธิช่วงสั้นๆ ก่อนเริ่มเรียน ห้า นาที ซึ่งมีประโยชน์ต่อสมาธิ ความจำ และการเรียนรู้ ช่วยให้ใจสงบ ลดความกังวล และจดจ่อได้ดีขึ้น หลังจากสอนนักเรียนอ่านแล้ว ครูได้ให้นักเรียนออกมาอ่านให้ครูและเพื่อนๆ ฟังหน้าห้องทีละคน เพื่อฝึกทักษะการกล้าแสดงออกอีกด้วย
ข้อที่สาม
นักเรียนทำแบบฝึกเพื่อพัฒนาทักษะการคิดเลขเร็ว จากโจทย์สูตรคูณ หนึ่งร้อย ข้อ ทุกวัน เพื่อช่วยให้นักเรียนจดจำและคิดคำนวณได้รวดเร็วขึ้น
สองสามหก สองสี่แปด สองห้าสิบ สองหกสิบสอง สองเจ็ดสิบสี่ สองแปดสิบหก
ติดตามการส่งการบ้านของนักเรียนสม่ำเสมอ โดยการสื่อสารในกลุ่มไลน์ผู้ปกครอง และกระตุ้นความจำนักเรียนให้ อัดวิดีโอในการท่องสูตรคูณ โดยให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการอัดวิดีโออีกด้วย ผู้ปกครองจะได้เห็นถึงพัฒนาการของนักเรียน ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียน และได้แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆ ภายในโรงเรียนให้ผู้ปกครองทราบ ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน การเยี่ยมบ้านเปิดโอกาสให้ครูได้เห็นสภาพแวดล้อมทางบ้าน ความเป็นอยู่ และปฏิสัมพันธ์ภายในครอบครัวของนักเรียน ทำให้เข้าใจถึงพื้นฐาน ความต้องการและปัญหาของนักเรียนแต่ละคนได้อย่างลึกซึ้ง ซึ่งนำไปสู่การให้คำแนะนำและช่วยเหลือที่ตรงจุดมากขึ้น พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษาสมรรถนะวิชาชีพครู และความรอบรู้ในเนื้อหาวิชาและวิธีการสอน ขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่รับฟังและรับชมค่ะ